ถึงบรรยากาศก็วันนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกของบอยก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็เห็นได้มีพี่ๆทีมงานทุกเอพ้พี่ๆสื่อทุกคนได้มาด้วยก็ดีใจครับครับก็คือตื่นเต้นเหมือนกันก็ล้วก็รู้ด้วยว่าตอนนี้พี่บอยตื่นเต้นมากก็ดีใจมากเห็นกล้องเยอะมากเลยแล้วก็รู้สึกตื่นกล้องครับแล้วก็ก็มีความสุขมากวันนี้บรรยากาศในงานคืออบอุ่นมากครับ อยากพูดถึงตัวซีรีส์ในเรื่องหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นใครแล้วก็วววอะไรยังไ,รไไงไงได้ร่กันยังไงเงี่ยค่ะก็บอยนะครับรับบทเป็นปื้มนะครับก็จะเป็นคนที่อยู่ในระแวกบ้านของทางกวินเขานะครับแล้วก็จะได้ได้มาช่วยเหลือได้มาเจอปัญหาดาราม่าอะไรด้วยกันนิดหน่อยครับก็เลยได้สนิทลึกซึ้งแล้วก็ ได้รู้จักกันมากขึ้นครับครับ,รบก็ตร,ระบบเป็นกวินครับก็คือปกติอ่ะทัวกวินเขาจะอยู่ที่เมกาแล้วเขาก็กลับมาที่ไทยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เจอกับตัวปื้มก็เกิดการแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอะไรเงี้ยครับก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยครับในความคิ้นในเรื่องของการเล่าทุกจิ้มของเรากับซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องผีอ่ะครับจะมีความจิ้นยังไงบ้างครับ คือเรื่องผีอันตรงนี้มันจะเป็นแค่เหมือนกิมมิกเป็นธีมของเรื่องเฉยๆแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ของของเราสองคนในเรื่องก็ก็เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนแหละครับกปกติเลยใช่ แล้วฉากฟิดนๆอะไรให้แบบว่าเหมือนสบายได้มากรีนไหมครับเพราะเชื่อว่าความเป็นต้องแบบเรียกเรืติ้งจากสบาวอะไรอย่างนี้ค่ะอ่ะก็ในไพร์โหดในไพร์โหดเราจะมีเป็นฉากจิ้นอยู่แล้วก็ถ้าทุกคนลองไปดูนะครับก็คือมีแน่นอนไม่ต้องห่วงก็ฉากจิ้นก็คือฟินมีให้ฟินแน่นอนครับแต่จริงทั้งคู่ก็คู่โคจรมาเจอกันเพิ่งมาเลเซียนี้แล้วมีด้วยกันใช่ไหมใช่ครับผมีการปรับตัวหรือว่ามีการทําให้เคมีเข้ากันยังไงไหมอะไรอย่างนี้ย ถ้าพูดถึงการปรับตัวก็<ม>ก,ก็มีครับเพราะว่า<ม>เราเราเพิ่งมารู้จักกันก็ได้มันก็ต้องเรียนรู้กันแต่เรื่องแบบเคมีตรงนั้น,นรู้สึกว่ามันเรา,เราค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองม,มากมากกว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ไมคะตอนนี้เวลาที่แบบต้องอยู่ด้วยกันหรือว่าต้องเข้าฉากด้วยกันอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเขินกันทุกเวลาแล้วกันครับก็คือตอนนี้ก็ยังเขินกันอยู่ใช่ใช่เนองน่ารัก ก็คือก็ใช้ความเขินเข้าช่วยเลยครับก็คือเขินก็คือปล่อยเลยก็คือเขินเลยอเลยเงี้ยก็คือเขินใช่แบบมันไม่มีวิธีช่วยก็คือเขินก็คือเลือกตั้งโควี่ไม่หายมีนะอันนี้แอบกระซิบได้ไหมในไพร์ลอดมีนะครับในไพร์ลอดมีนะลองลองต้องไปดูเราเล่นครับเราต้องจินตนาการในเวลาเล่นอะไรแบบนี้คือ พี่มันจะพูดได้ไหมก็คือของเราสองคนอ่ะมันก็เป็นพาร์ทของของคนแหละครับมันก็จะไม่ได้ต้องมีเรื่องลีลับอะไรขนาดนั้นครับแต่ก็มีเรื่องลีลับในบางอย่างให้แบบว่าสอดแทรกในใช่ก็จะมีก่อดีมเรื่องไปเรื่อยๆเป็นกิมมิคเข้ามาเสริมในระหว่างคู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับค่ะพี่บอกว่าเป็นครั้งแรกของแพลตฟอร์มออนไลน์เลยใช่ไหมคะที่แฟนคลับจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้กันเงี้ยครับใช่ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะสตรีมสด เดือนสิงหาคมนี้นะครับก็สตรีมสดในแอป,ปแอปพลิเคชัน v ีบีไลฟ์นะครับทีนี้สุดว่าถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยอยากดูซีรีส์เรื่องนี้อยากดูความจริงของเราอะไรอย่างเงี้ยต้องโหลดแอปพลิเคชันยังไงอะไรยงบ้างครับก็โหลดมีทั้งอ่า g l e p l ลเแล้วก็ iOS เลยนะครับใช่คนระับชื่อแอปว่า VB นะครับ V I B I E สามารถโหลดได้ครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปก็ไปติดตามแอคเคา t V B Gen, V B Gen 8นะครับก็เสิร์ฟ V B Gen 8เป็น Account Offi c ิเชของทาง VB ไครับแล้วก็เรื่อตติ้งยังไงบ้างครับเพราะว่ามันเป็นการยืานผ่านแอมออนไลน์นะครก็เรื่องเรตติ้งถามว่าคาดหวังไหมก็ก็ค่อนข้างคาดหวังเราก็อยากให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่าทุกคนทั้งทั้งตัวทีมนักแสดงเองแล้วก็ทีมงานเองก็ ทุ่มเทกันมากแต่ก็เข้าใจว่ามันใหม่แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ใช่ลองเปิดใจครับคือบอกว่าวันนี้ตอนเริ่มต้นวงสุก็เริ่มมีแฟนคลับจับตาคู่เราแล้วก็ก็มีบ้างก็มีบ้างนิดหน่อยครับอย่างนี้จะเกิดมีบ้านหรือมีดองของคู่จิ้นของเราไหมคฮะ ก็ uhm like, อยากให้มีนะครับอยากให้มีนะครับอยากให้มีขอฝากั้กับพี่พี่สื่อแล้วก็พี่พแฟนคลับให้แบบว่าให้หลายๆคนมาตามความจินคู่เราถ้ากลายเป็นแบบคู่จินฟีนเวื่อหนึ่งคู่เลยก็ยังไงขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับทั้งพี่พี่สื่อแล้วก็ทุกๆคนผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากบอกกับโต๊ดไว้ด้วยนะคะก็ฝากทั้งผลงานเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ เรื่องอื่นๆด้วยหมายถึงในแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าอะไรไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเชียร์พวกเราไปด้วยนะคบขอบคุณครับขอบคุณครับ